ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทำให้มากซึ่งมรรคมีองค์8ย่อมน้อมไปสู่นิพพาน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า126จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่19หน้าที่49ข้อที่189ภิกขุทั้งหลาย แม่น้ำใหญ่ๆสายใดสายหนึ่งนี้คือ แม่น้ำคงคา แม่น้ำยมุนา แม่น้ำอจิรวดี แม่น้ำสรภู แม่น้ำมหี ทั้งหมดนั้น ไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน แม้ฉันใด ภิกขุ เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ก็เป็นผู้โน้มไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน